สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายนิดนึงค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะที่แวะมา ทักทาย เพื่อสุขภาพนิดนึง ดอกไม้สวยๆ ขอบคุณนะคะคุณอนันต์ สวัสดียามเช้าค่ะ อากาศอากาศดี ขอบคุณค่ะที่แวะมาให้กำลังใจ ยามเช้าอากาศ
ญาติ
เอา
ดีจ้า
สวัสดีจ้า ไม่เจอตั้งนาน เข้ากะออกกะแล้ว
ไม่ตั้งแต่เช้าเมื่อวานวันนี้หยุด
เลย
จ้ะ
ไปไหนไหมล่ะ
ไม่ได้ไปไหน ทำโอทุกวันหกวันจ้ะเหนื่อย
นะ ขยัน
เดี๋ยวหนูว่างๆหนูจะโทรชวนพี่ไปหาไหว้พระกรุงเทพอยู่
โอเค วันนี้ลูกสาวว่าจะมาหาก็เลยยังไม่ได้ไป
อ๋อจะไปไหนล่ะ
ก็ไปนั่นแหละ ไปหาสวดมนต์ไหว้พระนั่นแหละ
จ้ะ
<laughs> เหมือนเดิม
จ้ะ
ไม่รู้จะไปไหน เสียงรถดัง ขอบคุณนะคะ เด็กๆ วันหยุด อ้าว <laughs> เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพนิดนึง คนก็มาออก กำลังกายกันเยอะ ย้อนหลัง Happy วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน พรุ่งพรุ่งนี้ก็ ตรุษจีนแล้ว วันละชั่วโมงก็ยังดีนะ <laughs> เดินบ้างวิ่งบ้าง เดินบ้างวิ่งบ้าง ฝนตก แดดมาแล้ว
แต่เจ๊โอเคเลย แต่วันแรกใส่ใส่ถุงเท้าอาดิดาสไม่โอเคเจ็บ ทีนี้พอเอา เอ้ย
สุดยอด
นี่เธอแปดสี่เขามีวิ่ง
เมื่อไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเนี่ยนะ
สองเดือนนี้เหรอลงยังสมัครด้วยดิ
ด้วยได้ไหมครับ
คะ
ถ่ายด้วยด้วย
สมัครด้วย
อ่าถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยมามามาเร็วเร็วเร็ว
อ่าโอเค เอ้ยมา
ยังลงหรือยังเนี่ย
ลง TikTok ลง
นี่นี่
TikTok ฮะ
สมัครยัง แปดสี่ลงหรือยัง
ไม่รู้มีแต่เอ็นไกมันบอกว่าเขาไปขอสปอนเซอร์บริษัทเอ็นไกแล้วคอยดูให้วิดีโอของเขาห้าสิบคน
เมื่อไหร่ อ๋อ เมื่อไหร่อ่ะ
เอ็นไกเนี่ย ยังไม่ได้สมัครกันสิ
อู้ดูหน้าตาสมัครวันไหนทักมาด้วยนะไปสมัครด้วยกัน
เมื่อไหร่
นะ
ถ่ายกับคนสุขภาพดีทั้งหลาย
ไปได้ค่ะ
สุขภาพดี
สุขภาพดีสุขภาพดีค่ะ
หุ่นดีเนาะ
ถ่ายด้วย
สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง
ใช่
ไงอะทำงาน action ไงอะ
เออนี่ไง
อันนี้เขาไลฟ์
อ๋อไลฟ์สด
เอออะไร
มาลงด้วยได้ไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ได้นะ อ่ะแล้วสมัครวันไหนบอกด้วยนะ
อืม
อันนี้เขาไลฟ์เขาไม่ใช่สมัครไปแล้วเหรอ
เจ๊เจ๊
เหรอ
เออ
ก็ไม่เห็นเขาปิดหรอก
เจ๊เขาปิดรับแล้วเหรอ
นี่อะไรครับ
อ่า
ทำไมหนูไม่รู้
TikTok เหรอครับ
เออ
ไม่เห็นรู้เลย
เออ TikTok
เจ๊ส่งมาเลย
เอายังไม่ได้ของตัวเองยังไม่เคยยังไม่ได้ถ่าย
TikTok ใช่ไหม TikTok เหรอ
เต็มหรือยัง
ยังไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปวิ่งกับเขา
รู้ว่าของที่ไม่มีแล้วอ่ะ
แล้วนะ เพราะว่าไม่มีแล้ว
ไม่ไม่รู้ว่าไอ้
เดียวกับสมัคร
ค่ะ
ไอ้ใจมันเพิ่งบอกเมื่อกี้ไอ้ตาจวบก็บอกเมื่อกี้ไอ้ไอ้คนนี้
เหรอ
โอ้ย
ก็บอกเมื่อกี้
โอ้ยทำไมบอก
ทำไมเขาไม่บอกเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันเนาะเขาไม่รู้
เอาแค่วิ่งอยู่ทีนี้เอาถ่ายดีกว่าถ่ายรูปดีกว่า
ไม่เจ๊อยากรู้ว่าเขา
นี่อะไรเลย
เอาเดี๋ยวก่อนเอออย่าเพิ่งพูด
ลงสมัครตอนไหน เร็ว
ไม่
โอ้โห
ถอยไปดิถอยไปดิเออ เดี๋ยวตั้งเวลาเอาจะได้เห็นทุกคน
น้ำน้ำ
เลยเดี๋ยว ตั้งเวลาก่อน
ได้นะเจ๊ วันที่ยี่สิบสอง
ปีสองก็อาทิตย์หน้าจ้ะ ปีที่แล้วที่เราไปวิ่งกันนะแอน
ก็นั่นแหละ
ไปวิ่งไหนอ่ะ
งานเลี้ยงเหรอปาร์ตี้เหรอ
ไม่วิ่งนี่หรอก
เอาวันศุกร์เหรอ
เอาไง
เอาวันไม่ใช่วันหยุดเหรอ
เจ๊วันศุกร์เหรอ
เสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ
ต้องสมาชิกอะไรวะ
ไม่ใช่สิ
วันวันศุกร์
ต้องสมัครอะไรบ้างขอค่าสมัครอะไร
ต้อง แค่เรานี้ก็
มันมันสมัครมันจะให้บิดให้เสื้อ โครงการสี่
เจ๊ไม่ใช่เต็มแล้วเหรอ
วิ่งไม่ไหว
โครงการสี่เขาจัดทุกปี
เรา
กี่กิโล
เจ็บ
มันนี่แหละรอบสนามใหญ่นี่แหละปีแล้วก็วิ่งแค่ครึ่งนู้นเอาไปเต้ไปเตรียมตัวเดี๋ยวตั้งเวลาเนี่ย
นะ นะ
โอ้ย
เอาเร็วค่ะ
เอากันเลย
เอาก่อนอะไรแล้วมาดิเออ
เดี๋ยวมัน
นี่เลี้ยงเนี่ยอยู่
จะได้กดให้เออเอาตั้งท่าก่อนพวกเธอเดี๋ยวฉันไปเออ อืม เอ๊ะมันทำไมมันต้องขวางเนอะจริงมันไม่ได้ไม่หมด
ได้หมดอยู่
ก็พอดีหมดอยู่ โอเคแข็งแรงทุกคน
กล้องชัดเห็นป่ะเนี่ย
ดูดิ
เอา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 เร็วเร็วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ได้ได้เร็วเร็ว เอาตั้งตั้งเออ
โอ้ยไม่เห็น โอ้ยต้องก้มแล้วเนี่ย
ทำไม แข็งแรงหุ่นดีทุกคน
โอ้ ย ก็จะ ดูดิเจ๊
สวย
ดูดิสมัครโอ้ วันนี้ไม่เจอ
แล้วจวบพูดแล้วก็ไอ้ไอ้นายเอ็นใจแล้วเขาพูดให้ฟังเขาไปขอสปอนเซอร์ของเอ็นใจไงปีเนี้ย
อืม
ไปขอสปอนเซอร์ของเอ็นใจแล้วพอนี้เขาก็เลยให้โปรของเอ็นใจนะห้าสิบคน
ให้
เห็น
เออ
น้อยจัง
ใจใครวิ่งมาเจ๊เต็มหรือยัง
อ๋อแล้วคนนอกอีกต่างหากใช่ไหม
เอา เดี๋ยวพาลุยไปสำนักงานเขาเลยไป
ไปไหมไป
อยากวิ่งอ่ะ
ไปไป
ไป
ไปเลยไป
เอาตอนนี้เขายังไม่เปิดจะไปอะไรวันอาทิตย์
อ๋อ
อ๋อเปิดเลยเปิดเลยสมัครเลยเห
เอาแล้วจะมีเวลาไปเหรอ
เอ่อ
รอ
เออ
วันเปิดก็ไปทำงานนะเจ๊
เราทำไมไม่รู้เรื่องวะ
อะไรวิ่งอะไรติ๊กตอกอะไร
เออทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็เราทำแต่งานนะ
หรือว่าอะไร
ฮะ
ทำไมไม่เห็นรู้เรื่อง
ชมรมรักสุขภาพ
เข้าไปไม่หาเดือน
ก็ตาจวบอ่ะมันบอกว่าเมื่อกี้มันคุยกับเจ๊มันบอกว่า
คนหุ่นดี
เขาไปขอสปอนเซอร์เจ๊เขาเลยให้บริษัทผมห้าสิบคน
ๆอืม
เขาวิ่งวันที่ยี่สิบสองเนี่ยไอ้ยี่สิบสองวันอะไรวะ
เป็นยังว่ามันใช่เหรอ
สองแต่อาทิตย์หน้าตัวอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้เจ๊ไปไม่ได้หรอกเจ๊ออกกะ
ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์ยี่สิบสองวันอาทิตย์
อืม
อากาศวิ่งได้เจ๊งานฟรี
อืมเขาวิ่งได้
ออกกะ ออกประมาณ
เนี่ยทักแกดิ
เขาก็วิ่งกันตีห้า
ก็รีบออกมาไม่ต้องทำโอไง
ถามว่า
ไม่แกบอกว่าเดี๋ยวเอารอออฟฟิศก่อนแกว่าอย่างนี้ออฟฟิศเขาพูดมาแบบนี้แกว่าอย่างนี้
อื ม
อืมแต่ว่าเราจะไปสมัครอย่างวันนั้นใช่ไหม
แล้วพอนี้เจอ เจอไอ้ไอ้
เดี๋ยวก็ไปสมัครอย่างวันนั้นแหละ
ไอ้เอียดเมื่อกี้ยายเอียดยายเอียดที่เอ็นใจน่ะแกก็พูดให้ฟังเมื่อกี้อ่ะเออ
อืม
เจ๊เจ๊ทักมาหาแมวกับจิ๋วด้วยนะ
ก็เลย เออ
อยากวิ่งวันอาทิตย์อยู่
เออเขาเขา เขาไม่มีบิดเราก็ไปวิ่งอย่างสนามเขาปีที่แล้วเขาไปวิ่งสูบนู่นแล้วก็กลับเนาะแอนเนาะเขาว่าเขาวิ่งไม่รอบ ปีเนี้ยเขาเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะวิ่งรอบใหญ่นี่แหละ
น่าวิ่งรอบใหญ่นะ
เออวิ่งรอบใหญ่แหละ เราก็ใส่ชุดตรงมาวิ่งกับเขาเลยตีห้าเขาเออ เปิดตัวตรงไอ้นั่นนะสำนักงานนี่น่ะ
มันก็อยากได้บุมได้บิดเหมือนเขา
ไม่ต้องบีบไม่ต้องบิดไม่ต้องเบิดมาแล้วไปวิ่งกับเขาแหละ
ขอขอไอ้ไอ้อนุญาตถ่ายรูปนึงนะครับเป็นคลิปวิดีโอ
อ๋อ
เพื่อเป็น
TikTok เหรอเป็น TikTok เหรอ
เพื่อถ่ายไว้ไม่ใช่ลงไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์สดเอาเอาไปอัลบั้มหรือเอาเอา
เอาถ่ายยังอ่ะ
เอาเอาจะเอาวิดีโอเอาจะเอาวิดีโอตอนนี้ไม่ได้ถ่ายค่ะตอนนี้ไม่ได้ถ่ายกดถ่าย
เอา
ยังยังกดไว้เฉย
ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แกจะเอาเป็นที่ระทึก
เอาเอาเป็นที่ระทึก
ที่ระทึกนะ
ที่ระทึก
เอา
ถ่ายยังเอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมอะ
ตั้งไว้อย่างเจ
เอา
ตั้งเหรอ
มามา
จะได้เห็นทุกคนตั้งไว้อย่างเจ
สายตามาแค่เดียวตั้งกันได้
หมดแล้วนะ
วิดีโอเหรอ
เอา
เอาไปเอาไปกล้องหลังเอาไปกล้องหลัง
ไป ไหน
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ทีมเพื่อสุขภาพทีมเพื่อสุขภาพ
ก็ มาตั้งตรงนี้จะได้ถ่ายด้วยกันให้หมด
ดูแลตัวเองดีสุขภาพดีแข็งแรง
คนคนถ่ายเขาไม่ได้ถ่ายอ่ะ
เออหน้าตาดีหุ่นก็ดี
คิดสั้นๆคิดสั้นๆอย่าลงยาว
เอาไปแล้ว
ลงยาวเพื่อน ลงยาวเพื่อนที่เบื่อ เวลาไปตัดลงคลิปให้ลงแบบนี้น้อย อย่าไปลงยาวนะเดี๋ยวเพื่อนที่เบื่อเห็นความทุเรศทุรังของเรา เห็นแบบเฮ้ยไอ้ใจว่า
เพลงประกอบด้วยหรือเปล่ามีเพลงเลือกเพลงด้วย
เออไปเลือกเพลงไปเลือกเพลงใส่
ต้องหาเพลงใส่ ต้องหาเพลงใส่
อันนี้ถ่ายไว้ไว้ในอัลบั้มไว้เป็นเลือก
TikTok เหรอลง TikTok เหรอมีเธอของเธอถ่ายถ่ายถ่ายไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ใช่ ไลฟ์สด เดี๋ยวจะปิดแล้ว
เออยังไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ก็ไปทำงานรถรับส่งผ่านตรงนี้ แมวของ ตลาดด้วยเหรอ